สวัสดีผมสวัสดีมันอยู่กับบ่าวต๊ะ คำตากล้าครับผม เมื่อก็ออกมาอยู่บัดอยู่โคกหนองนาเก่าครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ครั
บั
บผม อืม มื้อนี้ก็ได้แอมแล้ว หลังจากบ่ได้มาหาบ่าวนิพนธ์สองมื้อ
โอ้แม่นบ่
เร็วขนาดพุ่นนะ
บ่แม่นสองอาทิตย์บ่
สองมื้อครับ <laughs> นี่ครับ
ผู้ใดล่ะ
พุ่น มื้อนี้ก็ได้แอมครับ ปู ปูทางนั้นบ่าวต๊ะ คำตากล้าบ่ได้มาครับผม ก็เลย ได้มา แอม แอมฝาเฮือนซอยบ่าวนิพนธ์ครับผม บ่าวเอเพิ่นก็ทาสีมื้อนี้ นี่ งานเบาๆ หน้าต่างเพิ่นก็ใส่แล้ว จะใส่แต่มื้อใดบ่าวต๊ะ คำตากล้าบ่ได้ออกมาจักเทื่อ นี่ก็ตัวนั้นก็จะเป็น บานประตูครับ ตัวนั้นก็จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่างน่าจะแน่นหนาแล้วครับพี่น้อง อืม แน่นหนาแล้ว
พี่มาหา
โอ้สร้างสี
หามาหนาค่ายพี่ค่ายสีพี่แม่ ค่ายผู้เดียวผมพี่ผู้เดียวโอ้ย
<laughs> ผู้คุ้มผู้คุ้มนี่นี่
พี่พี่มาใกล้ๆพี่
ผู้คุ้ม <laughs>
พี่มาทางพี่มาทางพี่
ย่านสีย่อยใส่
เออพี่ออกมาทางพี่
ก็เลยบ่กล้าย่างไปหา
มาทางพี่
<laughs>
อันกางเกงตัวนี้ประมูลสื่อแล้วเนี่ย
ประมูลซื้อ
ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดโคกแล้วนะ
โอ้
แสนห้า
แสนห้า
บ่ขาย
ปาดเถอะ
เอาให้ดีนะ
อืม
ตั้งแต่เริ่ม
แต่จะเริ่มเนาะ
โอ้ย
แสนห้าบ่ขาย
นะครับ
แต่ว่า
เอาไว้
ผมยอมได้เนี่ยให้ซื่อ
เอาไว้เป็นรถ
<laughs> เวลาเส้นรถดิ
สวัสดีครับ
งานเบาๆครับ
โอ้บ่บอกดิ
<laughs> งานเบาๆ
ครับ ถ้ามาเห็นเป็นหลัง
ถ้ามันนี่ก็เงินแล้วเป็นหลังเลยเนาะ
เป็นหลังครับได้ครับ สี่เดือนแล้วเนี่ย
<laughs> เงินหลังนี้เอ็ดเป็นสี่เดือนแล้ว อ๋อ
หอมมาครับทั้งหมด หอมมาครับ
เออ
พอจะเป็นเบา
สุดยอดเลย
พอจะเป็นเบา
<laughs>
ถามความเก่าความหลังทั้งหมดแล้ว
อืม
ที่พอจะเป็นเบาแล้ว
เป็นจังไดตีเล่นซีตะกี้แต่เป็นบ่าว <laughs> กินคือเก่าอยู่บ่ว่าติ
คือว่ายังตัวเนี้ย
อ่า
ครับกินที่ไหน
<laughs>
มันสีน้ำตาท้ายสีก็เป็นจุดก่อนของเก่าข้างหลังบ่
<laughs>
จำหมดละ
ครับบัดนี้พ่นเพิ่นก็ตัดเหล็กครับตัดเหล็กแอ้ม
ก็จะว่า
ทางหน้าพุ่นครับ
สาม
เราก็
อ่าฝาสีทองสองสีเขียว
แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดครับ เนื่องจากเนื่องจากให้มันแล้วไวๆพี่น้อง
กันจะใส่
นี่
เห็นป่ะ
ช่างเพิ่นก็ขุด ขุดอันดินเข้ามาอีกครับ นะครับ สร้างโรงแอ้ม แอ้มเรือนครับ แอ้มฝาผนังกับบ่าวต๊ะครับสองคน นะครับ บ่าวเอกก็ทาสี งานเชื่อมก็จะเป็นงานเชื่อมของบ่าวนิพนธ์ครับบ่าวนิพนธ์เพิ่นเชื่อม เพิ่นเชื่อมเองครับ มาครับบัดนี้หลังจากเรากินข้าวแล้ว
บานนี้เอาเขาทั้งนี้
ต้องนี่บ่
เราก็ ทำงานต่อครับ เราก็จะได้ใส่ประตู
ถึงไม่เศร้านี่บ่
หน้าบ้านครับผม
เอา แล้วว่ะ
แต่ว่า
เขาทั้งคุณเขาวะ
ลองพากัน
เอา
เขากับเขาไป
พากันใส่ประตูก่อนครับ
พอดีเป๊ะเลย
โอ้ยในการ
บ้านบ้านใหม่ก็บ่อยู่เนาะ
ก็พอดีเก็บ
เดี๋ยว
เขาพอดีครับครับ นะ ทีมงาน
เขาว่าครับ
รวม
ครับ
เข้มแข็งนะครับ
แรงรวมใจครับ
จับเลยนะ
เย้
เอา เอาเอาเสมอได้ป่ะเนี่ย เสมอนอกคือเสมอใน
แบ่งกลางตัวนี้
ในกลาง เอาเบิ่งเอานี่ใส่กับน้ำไม่อันเราจะเป็นสิครับ
เราก็ได้
น้ำจะไม่ให้
ติดหน้าต่าง
เออ
บานหนึ่งแล้วครับ
แบ่งกลาง
นี่ครับผมหน้าต่างก่อนเราจะกินข้าวเราก็ได้ติดตัวนี้ก่อนล่ะ
เออ
เรากินข้าวแล้วเราก็มาใส่ประตูครับ
เอาคำนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเราก็จะใส่อีกตัวหนึ่ง
ต่างหายังตัว
โอ้ย
มันหามาแล้ว
มาแล้วดิ เจ้ายิงไว้แล้วดิ
เจ้าหามาแล้วเจ๊
เออ
ยิงยิงยิง
ตั้งที่กัน
<laughs> แผนกยิงครับ
เออสิครับยังสบาย
ช่างโหน่งยิงเลย ยิงอย่างเดียวครับช่างโหน่ง
เขาจะเอาตัวใดเป็นเกณฑ์ทั้งหมด
เอาแล้ว ตัวนี้ได้เป็นเกณฑ์แม่
เอาใต้ใต้ได้แล้ว เขาก็ต้องเอาแผ่นมาแทบถึง
ได้แล้ว เอา เอาเอายิงไต่ก่อนนี่ ยิงไต่กันเลย
นะ ถึงเล็กเดียวมาถึง
ยิงไต่ก่อน เออ ห้ามถูมา
แสดงว่าการติดหมูอย่างก็การมัดเนาะ
สุดยอดครับ
ครับ
แล้วมันอยากแบบเป็นโค้งไว้แล้ว
ติด ติดตั้งติดตั้งแล้วเทิงๆเรา
อ่านอ่านไปแล้ว
เราก็
อ่านกินไว้แล้วนะ
เฮ็ดอันนี้ช่วยเพิ่นก่อนแล้วเราสิ
ติดไปแล้วเนาะ
แอ้ม
อ่านกินตั้งแต่
ทางข้างอีกครับ
การเขารูปเขาเรียม ว่าขนาดประตูเท่าไหร่เขาต้องรูปมาก่อน
ไม่
นี่ครับ
ยาวๆแล้ว
เราจะยิงตัวนี้ต่อครับ
นี่ยาวๆยืนมา
เราจะเอ็ด ขึ้นให้
เอ้ามันได้ออกนี่
มัน สุดครับเอ็ดให้มันแล้วไวๆ
มันออกจากบานครับ บานออกสองบานได้ป่ะยังใส่ที่หลังได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
บานมันใส่ที่หลังกันป่ะ
แม่
โอ้ สร้างใหญ่เพิ่น จัดการเองครับ มีตะข่ายพร้อม ตะข่ายหน้าต่างครับตัวนี้ โอ้ย เราสิใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ ใส่มุ้งครอบหน้าต่าง
เอาล่างมาตรงนี้
โอ้ กินข้าวแล้วสร้างใหญ่เพิ่นทำรายการเองได้ตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นมามั่งแล้ว
ถ้าเขาไม่เหลือเลย เข้าเขาทั้งหมด นี่เหรอ เข้ามาอีกเนาะ
เซลซี
ความสมัครสมานสามัคคี
บ่าวเอ
ของทีมงานช่างโลด
เดินตรวจงานครับ
จระเม็ดจะใส่จระเม็ดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวดิ
อะไรมันเกิดอะไรอยู่
หัวหน้าคิวซีเนี่ย
หัวหน้าเซลซีว่ะ
เป็นมา เป็นมาแอบแทกว่า
เออแอบแท้
<laughs>
หมายว่าแต่ละเมตร
มาตรฐานของมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ สองเมตรสี่เซนแปดมิล สองเมตรสี่เซนแปดมิล สองเมตรสี่เซนแปดมิล
แม่นบ่ล่ะบ่าวเอวัดดีๆเด้อ
สองเมตรสองเมตรสี่เซนแปดมิล
น้ำ ไอตัวขาวๆเก็บ หัวเราว่ะ ยังเลย
สองเมตรสี่เซน เฮ้ย ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่จะใส่ยากเลยนะ ขาดไปเลย
อันอันนี้อันนี้ขอบขอบนะ ขอบตัวนี้ได้สองเมตร เขาจะเอาขอบเป็นเกียร์เนาะ สองเมตรสี่เซนสี่เซนกับแปดมิล ใช่ไหม
สี่ซิน
อัดหูแล้วทางนี่
สองเมตรสี่
คือจะแล้วไว้เลย
กับแปดมิลใช่ไหมครับ
อืม
โอ
อันก้ลาง
อัดหูเร็วขนาดเนาะ
ติดในแฟตหัน
อันกลางได้
นี่ล่ะเราต้องใส่จั่งซี้เดะ
เงินบ่
แม่น
โอ้ยมีเสียงแบบแย่เลย
โอเคโอเคดูทีครับ ลืมกันสองหนึ่ง
โอ้แล้ว
ดื่มกันได้ไง
แล้วไวครับมื้อนี้ได้
อันนี้มันได้
นัด อันบานหน้าต่างกับประตู
สองเมตรกับห้าเซน อันนั้นมันได้สองเมตรสี่เซนแปดมิล
ใส่ประตูใส่ประตูกับใส่หน้าต่างครับมื้อนี้
ถึงแล้ว
แล้วก็แอม
สามเมตร
ได้แอมพร้อม
เราต้องวัดขอด้านนี้ก่อน ด้านข้างตัวนี้ก่อน
ครับมื้อนี้ เราจะไปอยู่อีกอย่างหนึ่งแล้วทางคุณใส่บานประตูครับ ด้านกันมาทาสีกลางเลยมาทาสี มาทาสีฟ้าครับ ครับ สีฟ้า นะครับผมเราจะทำตะกร้าในท่าสีฟ้าแล้วแล้วครับเดี๋ยว เราจะทำตะกร้าขอปิดคลิปเพียงนี้ครับผมถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บ่าวต๊ะคำตากล้าผมเดี๋ยวจะได้อัปเดตอีกอย่างให้ท่านผู้ชมเมืองอีกรอชมไปเรื่อยๆผมจนเฮือนบ่าวนิพลคำตากล้า เสร็จสิ้น ว่ามื้อนี้ก็ ทาสีฟ้าแล้วแล้วครับ มันก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าผมครับ